สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอน intro เพลงฝนตกที่หน้าต่างนะครับ อันดับแรกนะครับเพื่อนๆกำคอร์ด G ก่อนนะครับคอร์ด G คอร์ด G เนี่ยจะกำนิ้วชี้เออนิ้วชี้อยู่สายสองเอ้ยอยู่สายสายห้านะขอไปช่องที่สอง นะฮะส่วนนิ้วกลาง จะอยู่สายสายหกช่องที่สามส่วนนิ้วนาง จะอยู่สายสองนะครับ จะกดอยู่ที่สายสอง ช่องที่สามนะตรงกับ นิ้วกลางนะครับก็จะดีดแบบนี้ นะ จะนิ้วโป้งนี่จะอยู่สายหกนะ ดีดลงเกี่ยวลงเหมือนเราเกี่ยวลงอ่ะส่วนนิ้วกลางจะอยู่สายสองนิ้วชี้ก็จะอยู่สายสาม จะเลี้ยงเล็บไว้หน่อยก็จะดีนะครับสำหรับสายเกากีตาร์นะครับ นะ เห็นไหมเราดีดเราเราเกี่ยวพร้อมกันเลยตึง ตึง แล้วก็ สังเกตว่า นิ้วนางสังเกตนิ้วนางนะครับ ผมจะเกี่ยวสายสอง เกี่ยวสายสองนะครับนิ้วขวาก็จะเกี่ยวสายสอง แล้วก็ลงมาสายหนึ่ง อันนี้สายหนึ่งนะหลังตึ้งตึ้งตึ้ง เห็นไหม นิ้วชะส่วนมือซ้ายก็จะเกี่ยวสายสองสายสอง อ่ะ แล้วก็ลงมาสายหนึ่ง นิ้วกลาง ลงมาสายหนึ่ง อ่าช้าๆนะครับ อืมแล้วก็เปลี่ยนมาคอร์ด E E minor E minor นะครับจะกดแค่สอง สองเส้นนะครับสายห้ากับสายสี่ช่องที่สองนะครับ นะ ตึ้งนี่นิ้วโป้งนี่จะขึ้นมาสายหกแล้ว นะจะใช้นิ้ว นิ้วนางนิ้วกลางนิ้วชี้นะครับเกี่ยวสาย เกี่ยวสามสายล่างนะครับ สายหนึ่ง สายสองสายสามนิ้วชี้อยู่สายสามนะครับ นิ้วกลางอยู่สายสองนิ้วนางอยู่สายหนึ่ง นะคอร์ด E minor อ่าเกี่ยวแบบนี้ โอเคครับเพื่อน อ่าต่อไป ต่อไปจะเป็นคอร์ด A ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นคอร์ด A แล้วก็ ใช้นิ้วใช้นิ้วชี้นี่เกี่ยว เกี่ยวสายสองนะครับเนี่ยนิ้วชี้ ส่วนเดี๋ยวส่วนมือขวาก็เกี่ยว ก็ใช้ใช้เล็บเกี่ยวปลายนิ้วเกี่ยว เห็นไหมแหมืออ่อนเขาเรียกว่าแหมืออ่อน แล้วก็ลงมาคอร์ด A อ่า คอร์ด A นี่จะ สายห้านี่จะดีดสายเปิดนะครับไม่ต้องกดนะเป็นโน้ตตัว A อยู่แล้ว ก็พร้อมกับนิ้วชี้เกี่ยวสายสามนิ้วนางเอ้ยนิ้วกลางเกี่ยวสายสายสอง พร้อมกันเลยดีดสามสาย นะ นิ้วโป้งอยู่สายห้านิ้วชี้อยู่สายสามนิ้วกลางอยู่สายสองดีดพร้อมกัน นะคอร์ด A minor อ่ะ สำหรับมันจะง่ายสำหรับคนที่กำคอร์ดเป็นแล้วนะครับ น้องใหม่ยังกำคอร์ดไม่เป็นก็ต้องฝึกกำคอร์ดก่อนนะครับ A minor นะครับ จะกำแบบนี้ นิ้วกลางนิ้วกลาง อยู่สายสี่นิ้วนางอยู่สายสาม ช่องที่สองส่วนนิ้วชี้เนี่ยอยู่สายสองช่องที่หนึ่งนะ อ่าโอเค โอเค อ่ากลับมาคอร์ด E ก่อน เห็นไหม พอจะเปลี่ยนเป็นคอร์ด D แล้วก็เกี่ยวอีก เห็นไหมเปลี่ยนมาลงเปลี่ยนลงมา D ละ จาก A ก่อนที่จะเปลี่ยนเราเราเกี่ยวซ้าย ดีดดีดก่อน แล้วก็เกี่ยวนิ้วขวานี้ดีดดีดซ้ายสอง อ่า เราดีดปุ๊บนิ้วนิ้วซ้ายเราก็กดเลย กดแล้วก็เกี่ยวอ่ะ แล้วก็ลงมาดี เห็นไหม ช้าๆนะครับ นะ แล้วก็ D แล้วก็ ส่วนคอร์ด D เนี่ย เราจะกดเล่นแบบนี้นะครับ นิ้วโป้งนี่จะลงมาสายสี่สายเปิดเราไม่ต้องกดเลย เล่นสายเปล่า แต่ว่า ส่วนสายสามสายสองสายหนึ่งนี่ต้องเกี่ยวพร้อมกันเลย คือสายสี่สายสองสายสาม สายหนึ่งนี่เล่นพร้อมกัน อ่ะจะเรียงกันแบบนี้ สังเกตว่า นิ้วนางจะอยู่สายหนึ่ง นะ ก่อนที่จะเปลี่ยนแล้วก็ นิ้วกลางสังเกตว่านิ้วกลางมือซ้าย จะเกี่ยว เกี่ยวสายหนึ่ง ส่วนมือขวาเราก็ใช้นิ้วนางเอ้ยนี่นี่นิ้วนางเนี่ยเกี่ยวสายหนึ่ง นี่ลังตึกๆนี่ก็คือสายสองนะครับ ใช้นิ้วนิ้วกลางเกี่ยว เห็นไหม สายหนึ่งสายสองอ่า แล้วก็เปลี่ยนมาคอร์ด G อ่ะ ช้าๆนะครับ อ่า อ่ากลับมา วนวนมันจะวนอยู่สองรอบแล้วก็ก่อนขึ้นร้องเพลงก่อนก่อนขึ้นคำร้องนะครับ นะ เล่นอยู่สี่สี่คอร์ดห้าคอร์ดนะครับ เอาช้าๆนะครับ G E A D G อ่า ก็เล่นฝึกเล่นให้มันคล่องนะครับแล้วก็ เราไปเล่นได้นะครับจะได้เล่น จะได้ร้องเพลงได้ครับ วันนี้ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่างเธอคิดถึงฉันบ้าง ไหมนอเธอเห็นไหมครับ วิธีการดีดนะครับ วิธีเวลาเราร้องเพลงเราก็ วันนี้ฝนตก ไหม เราเกี่ยว เมื่อกี้เราบอกวิธีกำไปแล้วเนาะบอร์ดเออ แล้วก็ วิธีเกี่ยว แต่ว่าวันนี้ฝน วันนี้ฝนตก ดีดแล้วก็ตกดีดแล้วก็ตกสังเกตว่า นะ จะใช้นิ้วโป้งนะครับ R G E <laughs> วนอยู่แค่นี้ G E A D G นะ วันในฝนตก ใจดงที่หน้าต่างเธอคิดถึงฉันบ้าง ไหมนอเธอ เมื่อวันจันทร์ที่แล้วสองเรายังได้เจอ เธอส่งยิ้มมา นั่งอยู่คนเดียว เดียวมองที่หน้าต่าง นะครับลองฝึกเล่นดูนะครับเพื่อนๆ วันนี้จะแนะนำแค่ intro นะครับนะ